รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แม้จะยากแค่ไหน ต่อให้แลกไปด้วยหยดน้ำตา
สวัสดีค่ะ เรามีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง ชีวิตของฉัน ถึงจะร้าย ก็เพราะรัก ฉันชื่อรัน ฉันมีแฟนชื่อดิน เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ เข้ากับคนง่าย ความรักของเราเดินทางมาจนถึงปีที่เจ็ดค่ะ
วันนี้เป็นไงกับข้าวโอเคไหม
โอเคนะครับผมชอบ อ่ะอ่ะอ่ะหนุ่มไหนส่งข้อความมา
เพื่อนไหมล่ะเธอ เพื่อนรันตอนสมัยมหาลัยอ่ะเขาเพิ่งเลิกกับแฟนเลยจะมาขออยู่กับเราสักพัก
อืมก็โอเคนะห้องเราก็ว่าง ชวนเข้ามาสิเพื่อนเธออะสงสารเขา
อืม แหมแหมผู้หญิงนี่ไวเชียวนะโอเคทันที รันก็คิดเหมือนกันนะเพราะว่ายังไงเขาก็เพื่อนอะ แต่ว่าตอนเนี้ย
อืม
ไปทำงานได้แล้วดิ เก้าโมงแล้วนะ เดี๋ยวจานเขาเก็บเอง
ว้า
แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเขาเรียกตามไปนะ ตอนเย็นเจอกันค่ะ โอเค
เจอกันนะ
ค่ะ
ยายเบล
มาเร็วจริงๆนะเนี่ย กำลังนั่งมองผู้ชายอยู่เลย แหมก็ฉันโสด นี่ไงฉันสั่งมาเรียบร้อยแล้ว ได้สิ ยังไงฉันก็ขอบใจแกมากนะ มามากินข้าวกันดีกว่าฉันสั่งกับข้าวมาเยอะแยะไปหมด นี่ไงเธอลองต้มยำก่อนไหม น่าจะอร่อยนะ ร้านนี้เด็ด
วันนี้เธอกลับไวจัง
ก็วันนี้งานไม่มีอะไรมากอ่ะ อืมรถก็ไม่ติดอีกสบาย
อืม
ว่าแต่ไหนเพื่อนของรันนะ
อ๋อเข้าห้องน้ำอยู่นะ เดี๋ยวสักพักก็คงมาแล้วแหละ นั่นไงออกมาพอดีเลย
อืม
คนนี้เบลนะคะเพื่อนสมัยเรียนของเรา
ชื่อเรียนครับยินดีที่ได้รู้จักครับ
อ่ายินดีเช่นกันค่ะ
มีอะไรบอกได้นะครับ
ก็คงจะมาพักที่นี่อยู่ไม่นานหรอกเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราหาหอใหม่เราก็จะต้องรีบย้ายออกไปไม่อยากรบกวนนานอ่ะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรหรอก อยู่นานก็ได้อยู่เป็นเพื่อนเจ้ารันมัน
โอเคงั้นเดี๋ยวรันไปทำกับข้าวก่อนแล้วกันเนาะอยู่กับคุยเป็นเพื่อนกันไปก่อน
เออ โอเคครับ
นะคะ
นี่เดี๋ยวฉันไปจัดของที่ห้องด้วยดีกว่า
โอเคได้ได้
ฉันไม่เคยคิดเลยว่าเพื่อนที่ฉันรัก กับคนที่ฉันรัก จะทำกับฉันแบบนี้
วันนี้คุณตื่นเช้าจังคะ
อ้าว เอาตื่นมาทำข้าวคนกินไง
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ผมก็ไม่ได้ทำงานด้วย
อ๋อ วันนี้รันกลับช้านิดนึงนะคะ พอดี
อืม
ต้องรีบเคลียร์งานให้เสร็จอะค่ะ
โอเคค่ะตั้งใจทำงานล่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรีบกินเลย เดี๋ยวไม่ทัน ชิมซิอร่อยไหม
แหมแหมแหมสวีทกันแต่เช้าเลยนะ
แหม ไม่ได้ทำอะไรซะหน่อยแก เออ วันนี้กลับช้าหน่อยนะเบล แล้ววันนี้เธอไม่ได้ไปทำงานเหรอ
อุ้ยไม่ไม่วันนี้วันหยุดฉัน
อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวเธออยู่กับดีมสองคนแล้วเดี๋ยวฉันฝากดูแลห้องด้วยละกันนะ
ได้ได้
แต่ตอนนี้ฉันว่าน่าจะไม่ทันแล้วแหละ ฉันฝากแกเก็บด้วยนะเว้ย
อุ้ย อืมอืม
ไปแล้วนะคะ
ครับเจอกันครับ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายแก
บายจ้า
บ๊ายบาย
ดินคะมีอะไรให้เบลช่วยไหมคะ
มีครับ
คอแกเป็นอะไรอ่ะ ฉันเห็นรอยแดง
อ๋อรอยเนี้ยนะฉันคงไปเกาแหละ มันคันๆอ่ะ ไม่งั้นก็คงแพ้น้ำบ้านเธอแหละ เออเดี๋ยวก็คงหาย
ๆหายาทาด้วยนะ
อืมเดี๋ยวฉันหายาทา
อ้าวตื่นมาทำอะไรแต่เช้า
อ้าว เข้าห้องน้ำอะแก
อ๋อแล้วคอแกเป็นไงบ้าง ดีขึ้นหรือยัง
อ๋ออืมอืมดีขึ้นแล้วนะยาดีอ่ะ
เออวันนี้ฝากบอกดินด้วยนะว่าฉันกลับช้านิดนึงอ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวฉันบอกดินให้
อืมโอเคขอบใจมากนะ
โอเคจ้า
อ้าว
อ้าว
เบล เบลเห็นรันไหมอ่ะ
ยายรันน่ะเหรอเบลเห็นออกไปทำงานแต่เช้าแล้วล่ะ
อืม
เออดิน เบลมีอะไรให้ช่วยหน่อยอะ
ช่วยอะไรอ่ะ วันนี้ผมว่างทั้งวันอ่ะจะให้ช่วยทั้งวันก็ยังได้
พอดีเบลอยากถ่ายรูปชุดเนี้ย
เอ้า ทำไมมาวางกล้องไว้แบบนี้ เอ้าไม่ปิดอีก ไหนดูสิ ว่าวันนี้ถ่ายรูปอะไรได้บ้าง อืม เบล
หึ
มึงเป็นเพื่อนกูได้ไหม
ได้ดิรัน กูสัญญาว่ากูจะเป็นเพื่อนที่ดีของมึง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม
เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปเว้ย แต่ตอนเนี้ย มึงช่วยกูทำการบ้านหน่อยดิ พอดีกูมีรับน้องอ่ะ
เฮ้ย เรื่องเล็กนิดเดียวเอง ไม่ต้องเกรงใจเดี๋ยวกูทำให้เออ
เฮ้ย โอเค ขอบใจมากนะเว้ยมึง
โอเค
กูฝากกระเป๋าด้วยนะ
ไปบายบาย
หรอ
ทำไมถ่ายรูปไม่ชวนกันเลยล่ะ
เออคือ
อ๋อ ดินเขาหาแบบอะฉันก็เลยอาสาเป็นแบบให้ดินเขา
เออใช่ใช่ใช่ผมกำลังหาแบบให้นางแบบผมอยู่อะครับ
อ๋อ ขยันขยันเข้าล่ะ อ้าว นี่เบล คอแกยังไม่หายแดงอีกเหรอ
อืม ฉันคงแพ้น้ำอะแก เดี๋ยวก็หายแหละ
อืม เดี๋ยวฉันไปหาซื้อยาให้ละกัน
อ๋อขอบใจมาก
ทำอะไรยายรัน
อ๋อกำลังทาขนมปังไส้สตรอเบอรี่น่ะ
หยีสตรอเบอรี่
กินไหม
ไม่อะแกฉันไม่ค่อยชอบสตรอเบอรี่อะ
อืม
เออยายรัน
อืม
วันนั้นอะที่ฉันบอกกับแกว่าฉันจะฝากแกซื้อยา
อ๋อฉันก็ลืมให้แกเลยอ่ะฉันซื้อมาให้แล้ว
อุ๊ยขอบใจมากนะแก
ไม่เป็นไรแกแค่นี้เอง ฉันเดี๋ยวฉันมานะ
อืม
เชิญค่ะ เอ้า ว่าไงจ๊ะเบล
ยายรันแกทำอะไรฉันอะ
อืม คันพอไหมจ๊ะเพื่อน สำหรับคนที่คาบของฉันไปกิน อีเพื่อนชั่ว
ฉันไม่เคยคาบของของเธอไปกิน มีแต่เธอนั่นแหละที่คาบของของฉันไปกิน
ฉันไปคาบของเธอกินตอนไหน
เธอยังมีหน้ามาพูดอีกนะ ถ้าเธอไม่คบกับดินอะฉันกับดินคงคบกันไปนานแล้วล่ะ
ไม่จริง มันเป็นไปไม่ได้ แกคบใครฉันก็ต้องรู้สิ
แกรู้ด้วยเหรอ แกเคยสนใจฉันด้วยเหรอ แกมัวแต่ห่วงกิจกรรมอะไรบ้าๆของแกอะ แกคงลืมไปแล้วมั้งว่าแกมีเพื่อนอย่างฉันอยู่บนโลกนี้อะ
แล้วมันเกี่ยวตรงที่แกต้องมาแย่งแฟนฉันปะ มันก็ไม่นี่แก
ฉันไม่เคยชนะอะไรแกเลยยายรัน และที่ฉันทำทุกอย่างอะเพราะฉันอยากให้อยู่ข้างๆดินเท่านั้น
งั้นฉันกับแก ก็จบความเป็นเพื่อนกันตั้งแต่วันนี้
เฮ้ย รันทำอะไรเนี่ยหยุดก่อน
อย่ามายุ่งกับฉัน เธอยังมีหน้ามาถามฉันอีกเหรอ ที่ฉันพังหมดทุกอย่างเนี้ยก็เพราะเธอ เพราะเธอคนเดียว เธอสองคนเก็บเสื้อผ้าออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ไป ออกไป ที่ฉันร้าย ก็เพราะรักคำเดียว
กูสัญญาว่ากูจะเป็นเพื่อนที่ดีของมึง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม
เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปเว้ย
ที่ต้องร้ายก็เพราะรักเหลือเกินในเมื่อเธอคือชีวิตของฉัน ฉันมีใจเดียวรักเธอคนเดียวคนเดียวเท่านั้น
มันเหมือนกับว่า เขาทั้งสองเป็นคนผลักฉันให้ล้มลง แล้วถามฉันว่า เจ็บไหม
วันนี้ฉันกลับช้านะ มีงานต้องรีบทำให้เสร็จ วันนี้แกไม่ไปทำงานเหรอ
อุ้ยวันนี้ไม่ไปไม่ไปวันนี้วันหยุด
เหยียด feel
งั้นก็อยู่ดูแลห้องกับดินไปละกัน
ดูแลนะ ดูแลห้อง
เออ มึงไม่ต้องยอมมึงยอมเงี้ยกูสงสัยตั้งแต่มึงพูดแล้ว ฉันจะ
เออกูจะเป็นเพื่อนที่ดีของมึงตลอดไป
ไม่ต้องชมหน้ากูได้ปะ
กูจะเป็นเพื่อนที่ดีของมึงตลอดไป
เนี่ยกูจะไม่ได้ก็ตรงเนี้ย
แม้จะยากแค่ไหน ต่อให้แลกไปด้วยหยดน้ำตา อาจจะต้องเหนื่อยต้องลา จะไขว่จะคว้าเพื่อเธอ ฉันยอมได้เสมอ และไม่ว่าเธอจะรู้หรือไม่ ว่ามันมีคำว่ารัก คำว่ารักในหัวใจ แต่ความจริงสิ่งที่เห็นที่เป็นจริง ไม่ใช่อย่างในฝัน หวังไว้ว่าสักวันหนึ่งเธอจะเข้าใจ